มาลนะแปลงอตะปูะเก่าพี่น้องไว้ตอ,อ,อ,อกอีกนนตอกหัวโบออไ,วไ,ได้ถิ่มได้พี่น้องได้แปลงเอาสบายดียจ้าเขียนละโผล่หนักว่าทุกอันดับหนึ่งของประเทศเกิดละพผล่ใส่ละโผลอย่างอย่างอยู่โผล่เฮ็ดเฮ็ดอย่างเงี้ยปะอย่าใกล้มันครับอย่าใกล้มันมันเขียนนะเอาให้มัน กู้ขี้ข้าหน้ามันนี่หิวกันไปนตีเธอหนึ่งมาได้เหมือนนี่เฮียเดี๋ยวพี่ดาวไปยกเช้าแล้วเลยจัจกมือจะชี้ได้ต่อบันนี้จะชี้เหตุต่อตอ,อืม บาร์เถอะนี่แต่เนี่ยค่ะนี่อไปเต้ามืออือบุญนครไผ่นะพี่น้องเอ้ยแผ่บุญเด้อพี่น้อง <c oughs> แผ่บุญนครไผ่พี่น้องอันวัดอันวัดคูบา วัดคูบาจอยพี่น้องผู้เพิ่นมาซอยแตง่งกองบอง่กองบุญเออว่าประเด็ผู้เ <laughs> พิ่นมาซอยแตง่งอันงานบุญสมโพธิ์ผาวัดบ้านน้ำม้งอันเด้พี่น้องคูบาจอยผู้ที่เสียง,ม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 ,นะงมุนม่วนห้พอสมุนม่วนนะพี่น้องพี่น้องลูกพี่ได้ใช้พูอีน้ำน้องนะอีอีเอ้ย คูบา้าผู้ที่เพิ่นมาซอยจัดซอยแจงวางานโพลดผาบ้านเฮ้าหรืพี่น้องข้าพเข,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 ข้าเบิ่งขีมเฮ้าสิเห็นเพิ่นดอกพี่น้องคนที่เศมันมวน่วนให้พอนเก่งๆนั่นแหละพี่น้องพอช่วงนั้นหวัดบ้านเฮ้าบ่มีคูบาเนาะก็ได้เพิ่นแล้ะพี่น้องมาจึงมาเห็ดจังว่าเกิดการัมโพลดผาเนาะแล้วเพิ่นกาประถบมุกประถับใจพี่น้องมาเห็นบ้านเฮาลงท่านลายหลผึกผึกผึกผู้ใหญ่ใจดีเห็ดลงท่านเนาะทั้งนั้นทั้งนี้พี่น้องเอ้ยหลากลายคนและบ้านนี้เพิ่นกา เธอว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากเห็ดลงท่านนะนะพี่นอ้องไปเห็ดอยูหวัดบ้านเพิินแน่เพิินกาแบบแผาพายาย,ายก้วงว่า,งวายางกับพี่น้องเอ้ยพอบาดบ้านเพิินหมู่บ้านเขาเพิ่นมันกับมี youtube ทยเนาะพี่น้องแต่ก็ใกล้เคียงกันนี่แหละพี่น้องคันเป็นไปได้นาะพี่น้องนอกคันมีผู้จากขำบุญกุศลเห็ดลงท่านนาำลงท่านยังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อพอได้ซอยเนาะแบบว่าก็ทั้งซอยทั้ง เอาบุญอะไรพี่น้องเพื่อชีเห็ดงานบุญเฉลิมฉลองกุฏิบ่เพาะบ่บุญบวชเพื่อบุญโหดเพื่อบุญบวชบุญโหดเพื่อบ่บุญโหดโอ้โหบุญโหดเพื่อโห่กระสีมีการข่มงานใหญ่เติบเด้นพี่น้องมีมอลำเล่องผู้ตัวพี่น้องมอลำเล่องนะกะพี่น้องทั้งเมืองนอกผู้ที่พี่น้องจ้างนะกะดีมีขนาดมอลำเล่องขนาดมอลำเล่องชิมาลงนะขนาดอัน ลูกหักใบใหญ่เคี้ยวพี่น้องลูกแค้นแม่นซินพี่น้องที่มาลงในเดินโุ่งเฮียนกันขางเฮ้าอีหล่ะพี่น้องเพิ่นกะมาซอจัดเชิงเพิ่นไม่เห็นเพิ่นกะประทับมุกประทับใจเลยเนาะแล้วเบ่งสวดสวดลงท่านพี่น้องบ้านเฮานะพี่น้องเอ้ยจะเหม็นลงท่านตอนเสาร์ตอนเถียงตอนแรงอันวางเสื้อผดผ่านะเพิ่นเห็นเพิ่นกบแผาพายใยกว้างเป็นไปได้กให้มีลงท่านอยู่บัดบ้านเพิ่นน้ำแน่เพิ่นกะเพรนะพี่น้องชาซุยกะ เป็นกระบอกเสียงมาแผ่น e. ํำผ <microb ith. S 2> ู้ใหญ่เจดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันที่เจ็ดพี่น้องวันที่เจ็ดสิมาฮอดแหละพี่น้องนี่ยังอีกอีกหาหกมือแะละพี่น้องนี่วันที่เจ็ดเดอนก็เดินกุ้มพาแล้วก็มีหน้าเนาะชิมาเนี่นี่แหละพี่น้องเจ็ดมีหน้าชิมาฮอดนี่แหละใกล้ๆนี่แหละพี่น้องกวเาถือบล็กเจ็ดมีหน้าแม่นบ่านเนาะแม่ยี่ดอกพี่น้องชิมาฮอดแหละพี่น้องนี่อีกีาหามือนี่แหละแพร่พายใยก้วงนะพี่น้องเด้อหรือว่าเหตุลงท่านดีโดก็ได้พี่น้องลงท่านนํำ อาฮกแพ็กก็ได้น้ำอัดลมนะพี่น้องแล้วแต่น้ำใจใส่ศรัทธาพี่น้องเอ้ยชสุยกระเพร่พายใยกวงน้ำผู้งใยเจดีเบอร์สิกุสุคนเนาะแก๊ได้แมนดิโดแก๊สหนึ่งชองแก๊สก็ได้ชสุยกระสิมาแส่แซนกล่องอันสิมาแส่แสนแก๊สมีไเคี้ยวเย็นๆไปแจกเพลินเนาะวิดูมือมือแพ้ไปแจกไปแจกไปจ่ายเป็นโรงทานเนาะฝากให้เลยน้ำผู้งใยเจดี ฝากเห็ดลูกท่านน้ำแหน่พี่น้องเพราะได้ไปซอยเพิ่นเนาะให้ชมกับเพิ่นแผ่พายายกว้งมาเนาะก,นก็นหวัดบ้<ห>านเฮาสวดๆฮะแหละพี่น้องาฝากน่จ้าตัวเบียดมาตั้งมาซื้อไก่ตัวจักตุ

โอบาทนี่สมมุกสมใจแหละเด้บาทนี่แบบสี่แหละมันจะสมมุขสมใจบาทนี่ถแบบึงเช้น,นแต่เซาก็มีแห้งแอมแล้วกับจำหนึง่งแ,แล้วกันึโอ้ยกระเบาโหยดไปแล้วบาทนี้โบกโบกแล้วกับเท่พื้น พี่เย่างวา้ำม่ยัยพามม่แล้ำไม่ยัพามนะพี่เนาะก็จะย่างอยู่จรงี่ตาก็เก็บมาถิมาเม่เก็บมาเป็นของดีจ้าเนาะเก็บของเก่าหมูมาเป็ของดีจะเบิร์ตแ่ละยายอืกหมูมาเขาช่วยช่วยุกค่ะค่ะมูได้ไขกระตอท่านี่มนกะแตกแล้วนะยังวะโทรศัพท์กะยากตาย้ย พักอดเอาได้ดิแห้งเอาอย่ามันอย่ามันเชียชีวิตโอ้พูดนะเอาปอดนะอ๋อเออเอาข่าหน้าอีกโตกมังกรแปบโล่งอะไรอะไรชนิดไมม่มีตกหามตกนะหยุดตรงนี้นะอ่าสบายดีพี่น้องน่าเลยย้ายเจ้ากับสบายดีพี่น้องสิท้ายว้อมูอซึกมีเงื่งก่อน ตั้งเสาเฮือนคืออะไรเป็นได้ง่ายดีใจบ่ยายดีใจแลยพี่น้องเลยดีใจผมๆอยู่ดีใจหลายเลยตั้งกือจะมีนะมือมืองามงามดีพี่น้องเลยเมื่อนี้ออกใหม่คำหนึ่งเดือนฉี่วันประฮัตธนามืองามงามามดีงามมืองามงามดีบ่าไงเออมืองามงามก็ดีโอแก่โฮแหว่นบอก ดีใจหลายลูกเอ้ยหายยุดแต่ครอบคุณหนูกหลายขอบใจนะว่าจะจ้าขอบใจลูกเวลรดีมากย่ออะไะมาเห็ดเลื่อนเห็ดจ้านห้พ่อเนาะห้พ่อห้แม่ยู่กับแม่นี่ดีใจแห้งขอบเออพ่อกะหัวยุ่มยุ่มพ่อกะได้ไรบอกว่าน่กะหัวลูกเอ้ยก็จะพี่บ้าหัวยังกะหัวแม่นี่กะดีใจคือกันห้ยยู่ดีมีแห้งเลยลูกเ้อสุขภาพแข็งแรงเลย ไ้ร่บุยรับลุวยขู่กัวเก่าเงินไล่น้องทองไล่เข่าเด้อลูกเด้อห้รับไหุ้วยให้มีตะโพอย่างห้โบไดรขิดได้นี่ว่าชิได้ตั้งเสาลังใหม่นี่บรกิได้หน่พี่้องเชื่อเบาอะไรรวยปีใหม่มีเตนมแต่วาเซียนก่อมาอี๋สื่อบุรกิวัสิได้ตั้งลัางใหม่ได้พี่น้องเงินตะกี้แทะแกลววาชิคุดคุ้มมาค่าตัดใจอยู่ซิบกองมือเดี๋ได้มาคือเตี้ยแทสป่ะว่า สิไปเห็ดไปนเนได้มันจะกี่ชุวงว่าหวัวเจกแเลยเตี้ยกะเตี่ยแล้วห้องมันเบิดยุดมันจะมีมอะไรดีลูกกับออกคววมขีดความันไว้ปลุกหลังไม้ต้องต่อดอกในกระบอกีใจเถี่อนจหลายปฏิจัยลายปัาภาพมาลูกสาว,กกว้าววกแว่ัวแหวนข็ดหายมาสัน่น <laughs> มาได้สามพี่น้อง อยากนอนอยากนอนแอร์อียู่ใยาพามกัดิมันแล้วเลยจะเอาห้อหนึ่งพอจะลงมานอนแอร์ได้พี่น้องเอ้ยเป็นเงือนเปิดมันนะห้ำจะถูกไปโอ้ยแน่ค่าเลยดิบ้านี้ห้าเหลืองเลยดิค่าเอาได้เอาออกไปแล้วถูกจะเหตุขอบคุณหลายๆพี่เอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ ซอยเรือเมืดทุกสิ่งทุกอย่างถือซอยเรือมาด้วยตลอดแน่นหนาจักรโจดเนาะแต่โลดแต่ล่างเรื่องอยู่เรื่องกินเลี้ยงร้านกระเมนเผืนพี่น้องเลยอยู่ความกินกับกุ้่มเบิร์ตแนลดาววกแก่้วเวนอะไรเนาะนับแต่ความอยู่ความกินใส่ในเกาะคว้วกับมีแต่ลูกกลุ่มห่มเบิร์ตแนวเหม็นพุ่มใจลาย ภูมิใจบ่ยัยโอ้ยภูมิใจจนรักเถกื่อกดคืดลอยไปนะโอ้ยลูกหาเงินจักกุ้มมัจฉุอันชุนแน่วไปจัก,กกลุ้มทั้งผุนผู้อยู่อุดอนากากุ้มทั้งคนหน้าม้งพ่อแม่จะตั้งหน้ามงกุ้มพ่อแม่ลูกเต้าตั้งอุดรแม่กัดขืดเห็นอยู่โอ้ยลูกถูกเน่าบ่หายว่าแล้วว่ะว่าพื้น คือนจิถูกงาดมาเล่าอะไรคำมาเดียยืนขึ้นมาเดียนอนกับขดน้ำลูกอยู่กัจะถูให้ลูกอยู่ดีเมียงก็มาถูก,านนกงาดคำมาเดียย,ย,ยยืนขึ้นมานอนนะพี่น้องเห็ุงานป้าน่ะป้านายยังงานรวยลูกเ,ลเอ้ยป้านายเงนทั้งคุณเงนทั้งพี่มาแล้วป้านายยังมีพวนไหวเงี้ยเก็อ,อยากตรวจสอบตรวจเศษที่มาตรวจแล้วยังพวนป้าอายุกี่ปีเหตุงานกับมื่อละแจ็คโมองจีบโกโมงเพื่อการเหตุงานเนาะ ชอยนอ้องชอยหนุง่งทั้งหลดทั้งล่างแมนสวยเบิดหนับแต่ก่วมอยู่กววมกินลงไปไทยให้ไทยคู่อยู่กับอยก็อยู่กววมกินกับ<า>บอด้ข่ะเดนเยลบอค่ะแต่บางเถื่อห้ากับบได้แนแต่บางเถื่อห้ากับบได้ถ่ายลงคลิปพี่น้องบางเถื่อหมูเอามาส่งแล้วก็กินโลดกระแมนบางเถื่อข้าวเอามาส่งให้แล้วก็กินโลด ขุขอบคุณหลายๆพี่เอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายเนี่ยงแต่แต่เศร้าวนี่กับพ่อที่แหละนะ <c oughs> นี่กับดีใจแ,งงแม่แหงมาไยม่ใหญ่ดีใจดีใจมุมแล้วว่าหรืกะเออเลี้ยบ,บึงกะโหเจนเธออนี่ว่าเจนเธออยู่บัลลังก์ล้างทุบล้างจูมขึ้นขั้นแม่มันแล้วแบบขาๆนี่เนาะแหงสีแบบแหงสีแยง่งไว้ว่าอือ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 แม่ยู แต่นี่ก็ยังพอแห้งเลยพี่น้องตะกี้นเอามันน้อยบานนี้เศร้าขึ้นลราอยู่ห้องก็บ่ากงกว่าอันนึงเนาะมาเศร้าขึ้นนิดึงด้วยระยะเศร้านะโอ้ยมากระว่วตัวนี้แม่เอ้ยซำมันห้องหนึ่งจนาน่ะนะเมนตแตนี่เมนตแตนี่ป้าห้นี่เมนซำนี่บอฮะอื แต่เช้าตื่นป่าคะเช้าตืนอ่านี่สามล้างตื่นแม่บอกนะดีใจเลยขอบใจลูก e. อะไรเลยหายดีไม่แห้งเ้ยลูกเดอ้อหายเลยมาเจอกันเลอลูกเดอ้อแม่กะเต่าเลยอยากเห็นลูกเห็นเต่าอยู่ เห็นไหเท้อรับทรบกับแม่นอยู่ดอกวว่าวกันก็อยากเห็นตัวจริงบาบน,นี้ลูกเลยเออยี่พอก็เห็นยังไปไปเปลีเบิ่งอื่นโอพี่แอลน่ะอยู่พี่อ,อยู่พี่แอลน่ะอยู่ตาพี่อปองเอี้ยงเลยเช็ดกับพอ นี่แล้วเรือเียบแล้วเขาของน้นามือไงสำเนแล้ะเด้อพี่น้อง